ในคลิปนี้ก็เป็น ตัวอย่างของวรรณยุกต์ดนตรีที่อยู่ในทำนองเพลงตัวอย่าง แล้วลองฟังเพลงทำนองเพลงตัวอย่างเพลงนี้นะครับ คุ้นคุ้นหูนะครับลองฟังสักสองเที่ยว 5 1 2 3 4 5 1 1 6 4 5 6 7 8ในทำนองเพลงนี้ จะในคลิปนี้จะอยู่ในคีย์ ที่มี สมาชิกตัวที่1ชื่อโด นะครับ คีย์นี้มีได้3คีย์นะครับถ้าเรียกชื่อคีย์ คือคีย์ C C ทางเครื่องหมายก็คีย์ C จะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีที่อยู่ในตำแหน่งปกติเลยไม่ต้องติดเครื่องหมาย sharp ไม่ต้องติดเครื่องหมายแฟลตในคลิปก็คือ แถว สีดำ ตัว คีย์ที่สูงขึ้นไป1เซมิโทนนะครับก็จะเรียกว่าคีย์ C sharp หรือ7 sharp ในคีย์นี้สมาชิกทุกตัวติด sharp หมดเลยโด sharp เร sharp มี sharp ฟา sharp ซอล sharp ลา sharp ที sharp เป็นแถวสีน้ำเงิน ส่วนอีกคีย์หนึ่งก็ต่ำจากโดลงมา1เซมิโทนจะชื่อว่าคีย์ C flat ซึ่งจะต้องติดเครื่องหมาย ทั้งหมด7ตัวด้วยกันจึงเรียกว่า7แฟลตนะครับทุกตัวติดแฟลตหมดเลยนะครับโดแฟลตเรแฟลตมีแฟลตฟาแฟลตซอนแฟลตลาแฟลตทีแฟลต ในแถวโดถ้าเอาโดไปปิดท้ายด้วยก็จะเป็นโดเรมีฟาซอลลาทีนะครับเวลาขานชื่อของเสียง เป็นผัน วรรณยุกต์แล้วเนี่ยก็จะไม่สามารถออกตำแหน่ง sharp หรือตำแหน่งแฟลตได้สรุปว่าทั้ง3คีย์เนี่ย นะครับไม่ว่าจะอยู่ในคีย์ C sharp หรือในคีย์ C หรือในคีย์ C flat เนี่ยเวลาขานชื่อของเสียงขานได้เฉพาะชื่อนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ไม่ว่าอยู่ในคีย์ใดก็ตามทั้งใน3คีย์นี้นะครับ5 1 2 3 4 5 1 1 6 4 5 6 7 8ก็จะขานได้ว่าซอนโดเรมีฟาซอนโดโดลาฟาซอนลาทีโด ทั้ง3คีย์เลยครับ การผันเสียงวรรณยุกต์ดนตรีก็ผันได้เฉพาะชื่อของเสียงส่วนตำแหน่งที่ต้องติด sharp ติดแฟลต ผันไม่ได้ออกเสียงไม่ได้นะครับก็ ผู้ที่ขานผู้ที่เล่นดนตรีก็จะต้องรู้ด้วยตัวเองว่า ติด sharp หรือติดแฟลตไหมนะครับถ้าอยู่ในคีย์ C sharp ติด sharp ทุกตัวถ้าอยู่ในคีย์ C flat ติดแฟลตทุกตัวหรือถ้าอยู่ในคีย์ C ไม่มีตัวใดติดแฟลตเลยนะครับหลังจากนั้นได้ชื่อ ตัวโน้ต ในลำดับใดๆแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆเช่นเอาไปเล่นเอาไปบรรเลงหรือว่าเอาไปเขียนเป็นตัวโน้ตจะเป็นตัวโน้ตแบบตัวอักษรดรมฟหรือจะเป็นตัวโน้ตบนบรรทัด5เส้นก็สุดแล้วแต่ นะครับ นี่ก็คือตัวอย่างการผันเสียงวรรณยุกต์ ใน คีย์ที่ขึ้นต้น มีสมาชิกลำดับหนึ่งชื่อโดซึ่งมีอยู่3คีย์ด้วยกัน ครับก็จบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ